อ่ะมหามงคลหนึ่งหกแปดค่ะ มาเดี๋ยวให้แคปเพราะยังไม่มีใคร add เลยอ่ะก็เลยยังไม่ได้ให้แคป เจ๊นั่งเช็คอยู่เช็คเช็คดูอยู่อ่ะไม่มีใคร add เลย ยังไม่ถึงสามสิบคนเลยค่ะ อ่ะกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้รัวๆค่ะ อีกยี่สิบคนจ้ากลุ่มเต็มจ้ายังไม่เต็มค่ะคนสวยยังไม่เต็มค่ะ พอดีแอดมินแจ้งมาว่ายังไม่เต็มนะ มหามงคลหนึ่งหกแปดถูกต้องค่ะเอามา ใครพร้อมแล้ว อันแล้วเหรอตายละ ฉันอุตส่าห์ให้เลขซ้ำนะเนี่ยเลขซ้ำงวดที่แล้วไงเลขที่ออกไปแล้วอะนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะให้เดี๋ยว สามวินาทีนะคะ หนึ่งสอง สามค่ะ โอเคจบ คุณวิชรพรหลุดพอๆกับแม่น้ำหนึ่งรู้ไหมคะว่าเลขจะออกอะไร รู้ไหมคุณตัวเองรู้ไหมว่าเลขออกอะไร ไม่มีใครรู้รู้ป่ะถ้าถ้ารู้ไปไปหาเลขเองเลย นะคะมันมันไม่ไม่ได้มีใครเก่งใครแม่นหรอก นะคะหลุดก็คือหลุดค่ะก็ไม่ได้เก่งค่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นเทวดา ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไร รู้ไหมถ้ารู้ก็ไม่ต้องมาดูไปไปไปฝันเองไปหาเลขเอง เออเพราะฉันก็พูดชัดเจนว่าฉันไม่ใช่เทวดาฉันไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรใครจะไปรู้ รู้ไหมว่าหวยออกอะไรถ้ารู้รวยไปแล้วรู้ถ้ารู้รวยไปแล้วไม่มานั่งดูเจ๊หรอก ไม่มานั่งดูเจ๊ให้เสียเวลาหรอกค่ะเนาะ เอออันนี้ขอพูดขอพูดตรงๆเลยนะ คุณวิชรพรน่ะนะคะรู้ไหมว่าหวยจะออกอะไรถามหน่อย รู้ป่ะบอกหน่อยดิถ้าถูกเดี๋ยวเดี๋ยวโอนตังให้เลย ถ้าถูกเดี๋ยวให้ค่าถ้าถ้าถูกเดี๋ยวเดี๋ยวโอนตังให้ ถูกถูกล้านหนึ่งโอนให้ห้าแสนเลยมา กูจะอัดเลยขายบ้านขายรถเลย นะคะ เออ อ่ะรู้ไหมมีใครรู้บ้างเลขจอกอะไรบอกบอกเลขเจ๊ที เดี๋ยวเจ๊ขออัดหน่อย แบ่งคนคนละครึ่งเลยมา ถ้าถูกมา มากล้าด้วยกล้าด้วย มีใครรู้ไหมว่าเลขจอกอะไรวันที่หนึ่งพฤศจิกา รู้ไหม ไม่มีใครรู้หรอกทุกคนจ๋า มันไม่มีใครรู้ไหนมีใครรู้ไหมว่าหวยจะออกอะไรวันที่หนึ่ง เออไม่ต้องมา ไม่ได้หลุดพอๆกับใครหรอกค่ะเพราะว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้มีใครแม่นไปกับใครหรอกทุกคนแม่นหมดทุกคนเก่งหมดนะคะแต่แค่ดวงเขายังไม่ถึง เออจะไปซีเรียสอะไรทุกคนเลขก็ให้แค่อย่างละหนึ่งหาง นะคะอ่ะมีใครรู้บ้างคะบอกเจ๊หน่อยได้นะเจ๊เจ๊ขอเลขหน่อย เออเจ๊ไหนเจ๊ขอแนวทางทุกคนบ้างดิ ไหนเจ๊ขอแนวทางทุกคนบ้างได้ปะ ขอบ้างได้ไหม ขอบ้างได้ไหม ขอแนวทางทุกคนบ้างได้ปะ เออแล้วก็ไม่มีใครให้แนวทางเจ๊ไม่มีใครรู้หรอกทุกคนให้ตายเถอะไม่มีใครรู้จริงๆเก่งแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยจะออกอะไรอ่ะจริงๆมาเลยมามายืนยันกันเลยไหนขอ ขอพูดชื่ออาจารย์หนึ่งคนมาหน่อยใครที่หวยเข้าทุกงวดไม่เคยหลุด ขอชื่อหน่อยค่ะ ขอชื่อหน่อยนะเจก็คือแบบ เออ มีใครรู้บ้างอ่ะ มันไม่มีใครรู้หรอกทุกคนเอ้ยเจก็อยากให้เลขตัวเองเข้าแหละ เอาตรงๆ